จำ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  ขอบคุณ ดีแท็กโจยจำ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  เดิน เดินดังเดินเดินเดินดังเดิน เดินดังเดินเดินดังเดิน ขอบคุณคุณแม่นะครับรับเสื้อนะครับสวยไหม พอแล้ว คุณแม่นั่งได้ครับเดี๋ยวคืนนี้ละเมอเดี๋ยวฉี่แตกในผ้าอ้อมนะครับ ครับผม เหรอ รู้สึกสบายไหมครับ
กางเกงในก็ไม่รู้
จำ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 ว้าวพอแล้วคุณแม่เดี๋ยวคืนนี้ละเมอครับจำจำจะพอแล้ว คุณแม่นั่งครับผม
มันฮี
คุณแม่นั่ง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 ครับผมคุณแม่ขายอะไรครับเนี่ยขายอะไรขายอะไร
ขายความรัก
ขายความรัก โอ้ย